ครับสวัสดีครับผมโค้ชยุทธหรือว่าธนดลนะครับผมมาจากบริษัทอินดีมครับไม่ทราบว่าคุณลูกค้าชื่ออะไรครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อนีค่ะ
ครับชื่อคุณนีนะครับผมเรียกสั้นๆว่าคุณนีนะครับ
ค่ะได้ค่ะ
ไม่ทราบว่าตอนนี้ คุณนีทำอาชีพเกี่ยวกับอะไรครับผม
อ๋อนี่เป็นแม่บ้านนะคะ อาชีพหลักเป็นแม่บ้านนะคะ
ครับถามนิดนึงนะครับคืออาชีพแม่บ้านนี่คือ มีผลกระทบกับรายได้บ้างไหมครับช่วงนี้ครับผม
อ๋ออาชีพหลักอาชีพแม่บ้านไม่มีผลกระทบค่ะแต่นี่ทำอีกอาชีพหนึ่งคือขายออนไลน์อ่ะมีผลกระทบค่ะตอนนี้ก็เลยสนใจบริษัทอินดีมก็เลยอยากหารายได้เพิ่มค่ะแต่ยังไม่รู้ว่าระบบอินดีมทำยังไงเกี่ยวกับอะไรขายของไหม ค่ะ
อ๋อครับผมทราบว่าคุณพี่นี้ ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับผมจังหวัดอะไรครับผม
อยู่กรุงเทพค่ะนี่เป็นคนกัมพูชาค่ะแต่ว่านี่ทำงานที่กรุงเทพค่ะทำได้ไหมคะเป็นคนกัมพูชาทำได้ไหมคะ
อ๋อคือ ไม่ว่าจะประเทศไหนนะครับคือสามารถทำได้หมดครับผม
อ๋อค่ะ
คุณพี่
ต้อง
คุณพี่รู้จักอินเดียมาจากไหนครับผม
อ๋อเห็นในทีวีค่ะ
อ๋อ
แล้วก็เห็นใน Facebook เนี่ยค่ะค่ะ
จากในทีวี ครับผม คุณนี้รู้จัก คุณก้องอายุน้อยร้อยล้านนะครับเคยดูรายการที่เขาออกทีวีบ้างไหมครับ
เคยเห็นค่ะเห็นค่ะ รู้จักค่ะ
อ๋อเขาเป็นประธานบริษัทของอินดีมนะครับผม
อ๋อค่ะ แล้วบริษัทอินดิมนี้ทำเกี่ยวกับอะไรนะคะ
บริษัทอินดีมของเรานี่คือจะเน้นเรื่องงานประชาสัมพันธ์เป็นหลักครับผม คือเราไม่ต้องไปเดินขายสินค้าไม่ต้องสต็อกสินค้าเนาะคือเราจะเน้นเรื่องการประชาสัมพันธ์อย่างเดียวครับผม คือถ้าหากว่าคุณมีเพื่อนหรือว่าญาติพี่น้องก็คือสามารถแนะนำ เพื่อนหรือว่าญาติพี่น้องของเรามาทำที่อินดีมได้เลยครับแล้วก็ เราจะมีค่าแนะนำหรือว่ารายได้ต่างๆครับผม
อ๋อต้องลงทุนไหมคะต้องลงทุนไหม
แล้วตรงนี้คือผมจะมีโค้ช ผู้เชี่ยวชาญ มาแนะนำให้ทางคุณนีได้ รู้รายละเอียดต่างๆครับ
อ๋อค่ะคุณธนดลยังตอบไม่ได้ใช่ไหมคะนี่อยากทราบเลยได้ไหมคะ
อ๋อคือผมจะมีหน้าที่ประชาสัมพันธ์อยู่เดียวครับ คือ ถ้าคุณนีอยากรู้รายละเอียดต่างๆอะไรคุณนี้ก็จดไว้นะครับเดี๋ยวผมจะให้คุยกับทางโค้ชผู้นำ โค้ชที่ปรึกษาผมคือท่านคนนี้คือท่านเก่งมากครับผม เป็นท่านที่ เคยทำงานที่บริษัทอินดีมนี่คือ ท่านมีรายได้6 หลัก แต่ละเดือนนะครับท่านเก่งมากครับผม ไม่ทราบว่าทาง
อ๋อได้ค่ะ
คุณนี สะดวกพรุ่งนี้หรือว่าวันนี้สะดวกเวลาสักทุ่มได้ไหมครับ
อ๋อทุ่มหนึ่งได้ค่ะ
เดี๋ยวผมขออนุญาตคุยสามสายนะครับผมคือจะมีผมแล้วก็คุณนีแล้วก็ทางโค้ชที่ปรึกษาผมมาชี้แจงรายละเอียดต่างๆให้ทางคุณนีได้รู้รายละเอียดต่างๆครับ คุณนี้คือคุณนีอยากรู้อะไรหรือว่าอยากทราบรายละเอียดว่ารายได้มาจากไหนหรือว่ามีรายได้กี่ ช่องทางไงคือคุณนีจดไว้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ทางโค้ชหรือว่าที่ปรึกษาของผมเนี่ยจะมาชี้แจงรายละเอียดให้ทางคุณนีได้รู้ทั้งหมดนะครับผม
อันนี้เราต้องทำแบบ ลงทุนไปแล้วเข้าไปทำแล้วเราต้องทำคนเดียวหรือว่าทำเป็นทีมอะคะเพราะว่านี่ไม่มีความรู้เลยนี่ก็เลย ไม่ค่อยกล้าเข้าไปทำเท่าไหร่นี่ต้องถามรายละเอียดตรงนี้ก่อนค่ะ ไม่มีความรู้เกี่ยวกับ ระบบเลยอะทำได้ไหมคะ
หมอทำได้ครับผมคือเราอยู่มีทีมงานของเราคือเป็นที่ปรึกษาแล้วก็ทำให้คำปรึกษาเราก็ทำงานร่วมกันครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้ทางโค้ชของผมเนี่ยคือจะมาชี้แจงรายละเอียดทุกอย่างให้ทางคุณนี้ได้ฟังให้ได้รู้นะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้คือผม
อ๋อได้ค่ะ
ครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมให้ทาง โค้ชผมมาชี้แจงรายละเอียดให้ทางคุณนี้ได้รู้นะครับผม สักประมาณสัก6:50ผมโทรเตือนคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ได้ค่ะ
สะดวกนะครับผมครับผม ขอบคุณมากครับผม
ค่ะสวัสดี